พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Evil Soul เกมมือถือแนว Idle RPG แต่ไม่ต้องจัดทีมตัวละครนะครับ เกมนี้เราจะเล่นแค่ฮีโร่เพียงคนเดียวเท่านั้นครับ จุดเด่นเลยคือมีอาวุธให้เราเลือกใช้งานหลากหลายนะครับ และแต่ละชนิดเนี่ยมันจะมีสายของมันอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งมันจะส่งผลต่อการแพ้ทางหรือว่าชนะทางด้วย เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูของจริงเลยกันแล้วกันนะครับ เมื่อท่านผู้ชมเข้ามาในเกมแต่ละครั้งเนี่ยเขาจะมีการสรุปด้วยนะว่าออฟไลน์ไปกี่ชั่วโมงนะครับ ซึ่งเขาจะผลิตรางวัลให้เราได้สูงสุด 8 ชั่วโมงนะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเข้ามารับรางวัลทุกๆ 8 ชั่วโมงด้วย ส่วนการต่อสู้นะครับ ตัวเกมจะสู้ให้อัตโนมัติเลยนะครับ และด้านล่างก็จะมี skill เห็นไหมครับซึ่งแน่นอนว่าจะกดเองก็ได้นะครับ หรือว่าจะ auto ก็ได้นะครับ ถ้า auto เนี่ยจะมี 2 อย่าง ใช้ skill อัตโนมัติกับพิชิตศัตรูประจำด่านอัตโนมัติ แนะนำให้เปิดไว้ทั้งคู่ครับ ทีนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะฝ่าด่านไปให้ได้นะครับ จะต้องทำการจัดการศัตรูก่อนด้านบนเขาจะมีบอกเนาะว่าจะต้องจัดการทั้งหมด 25 ตัวก่อน แต่ไม่ใช่ว่าครบ 25 ตัวแล้วจะจบเลยนะครับ มันจะมีพวกบอสออกมาให้เราสู้อีกนะครับ แต่เกมนี้เนี่ยบอสจะออกมาหลายตัวนะ ไม่ได้สู้ตัวเดียว เมื่อเราผ่านแต่ละชั้นไปใช่ไหมเราก็จะได้รับรางวัลมากขึ้นรวมไปถึงรางวัล idle ด้วยนะ มันก็จะผลิตให้เรามากขึ้นนั่นเองครับ ทีนี้เราก็สู้อย่างนี้นี่แหละครับ ไปเรื่อยๆเลยครับผมอ้าวแล้วมันมีกิจกรรมอะไรอื่นๆ ให้ทำอีกบ้างไหมดูด้านขวาล่างครับ จะมีคำสั่งต่อสู้อยู่ ในปัจจุบันจะมีลานประลอง dungeon แล้วก็ดวลเดือดนะครับ มาดูทีละอัน อันแรกคือลานประลองมันคือการ PVP นั่นเองนะครับ อย่าลืมจัดทีมโจมตีกับป้องกันด้วยนะ ตัวเองเล่นแบบไหนก็จัดไปเลยนะครับ ในการต่อสู้ท่านผู้ชมจะต้องพิจารณา 2 อย่างนะครับ อย่างแรกเลยคือค่าพลังนั่นเองครับ อย่างคนพวกนี้เนี่ยผมสู้ได้หมดเพราะว่าพลังผมสูงกว่า แต่ไม่เสมอไปครับ ต้องดูด้วยว่าอุปกรณ์ที่ท่านผู้ชมใส่อยู่เป็นอะไร ให้จำไว้ก่อนว่าอาวุธของผมเป็นสีแดง เครื่องป้องกันเป็นสีฟ้า ทีนี้เราก็มาดูคู่ต่อสู้ว่าเขาใส่อะไรมาบ้างนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องดูคนสุดท้ายก็ได้ คนสุดท้ายเขาไม่ได้ใส่ครับ อาจจะลืมไม่เป็นไรก็ตัดเขาไปก่อนกันแล้วกันนะครับ ทีนี้ดู3คนนี้ครับ ถ้าจะเอาให้ผมได้เปรียบที่สุดก็คือจะเป็นคนกลาง เหตุผลเป็นเพราะว่าอาวุธที่ผมใส่เป็นสีแดง เขาป้องกันเป็นสีแดงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้เปรียบหรือเสียเปรียบกัน แต่ว่าเกราะของผมเป็นสีฟ้าถูกไหมครับ สีขาวมันแพ้สีฟ้าถูกไหม เพราะฉะนั้นเขาจะตีผมไม่ค่อยเข้านั่นเองครับเผื่อใครจะไม่ได้ว่าสีไหนชนะสีไหนก็ดูภาพนี้เลยก็ได้ครับ ขาวชนะฟ้า ฟ้าชนะแดง แดงชนะขาวครับ ทีนี้เราก็มาลองสู้กับเขาจริง ๆ ดูเลยนะครับ ว่าผมจะได้เปรียบเขาหรือเปล่า แน่นอนครับ ได้เปรียบทั้งค่าพลังไม่พอ ได้เปรียบทั้งอุปกรณ์แบบนี้ การต่อสู้ก็จบอย่างรวดเร็วเลยเห็นไหม เพื่อเป็นการสาธิตนะครับ เดี๋ยวผมจะไปจู่โจมคนนี้ครับ ผมตีเขาไม่ค่อยเข้า แต่เขาตีผมได้เข้าแบบปกติเลย แต่พลังเขาน้อยกว่าผม 3,000 ลองดู จะเห็นว่าผมตีเขาไม่ค่อยเข้าเลยนะครับ สู้ไปพักหนึ่งเนี่ยเลือดเขาก็เด้งกลับไปเต็ม แต่ไม่เป็นไรนะฮะ เพราะว่าเมื่อผ่านไปสักระยะหนึ่งเนี่ยจะมีการบวก damage ให้ 500% ครับ เราจะได้รู้ผลได้เร็วขึ้นนั่นเองครับ ทีนี้พอคูณ 500% แล้วก็จะเห็นว่าเลือดนี่ลดกันฮวบฮาบฮวบฮาบเลยนะครับ ซึ่งผมก็เป็นฝ่ายที่ชนะในการต่อสู้ครั้งนี้ครับ ถึงแม้ผมจะแพ้ทางเขาแต่พลังผมเยอะกว่านะ อย่าลืมตรงนี้ ส่วนต่อมาจะเป็น dungeon นะครับ พวกนี้เอาไว้ฟาร์มทรัพยากรนั่นเองนะครับ อย่างเช่นผมเล่นดาบยาวเนี่ยก็มาฟาร์มทรัพยากรสำหรับการอัปเกรดได้ที่นี่เลยนะครับ วันหนึ่งจะเล่นได้ 5 รอบเท่านั้นนะครับ อย่าลืมมาฟาร์มให้ครบด้วยนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะมีการฟาร์มเงินก็คือ dungeon ทองคำนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่ง dungeon บัญชา อันนี้จะเอาไว้ฟาร์มลูกแก้วสีม่วงซึ่งไว้ใช้ในการอัปเกรดตัวละครเหมือนกันครับ และอย่าลืมเรื่องของค่าพลังกับการแพ้ทางชนะทางด้วยนะ ส่วนกิจกรรมต่อไปเป็นดวลเดือดนะครับ คือดวลเดือดเนี่ยมันจะแบ่งเป็นซีซั่นนะครับ มันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะ อย่างเช่นซีซั่นที่2เนี่ยเขาบอกให้ใช้ดาบโล่เท่านั้น นั่นหมายความว่าผมเล่นดาบยาวมาก็ใช้ไม่ได้ ก็ต้องไปใส่ดาบโล่มา แล้วก็ต้องดูด้วยว่าศัตรูเนี่ยเขาโจมตีเป็นอะไร เขาโจมตีสีแดงใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมจะต้องใส่เกราะที่มันเป็นสีฟ้าเพื่อป้องกันเขานั่นเองครับและกิจกรรมนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของการตะลุยด่านไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไหวมันก็จะสู้ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะไม่ไหวนั่นเองครับ แต่ว่าเราลงได้แค่ 1 ครั้งต่อ 1 วันเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมาลงด้วยกันละกัน สำหรับซีซั่นที่2เนี่ยจะหมดเขตวันที่ 21 กุมภาพันธ์ครับ แล้วก็วันที่ 23 จะมีซีซั่น3 เลย ถ้าเกิดผมดูข้อมูลมาไม่ผิดนะครับ ซีซั่นที่3เนี่ยจะใช้ได้ทุกอาวุธนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาจัดสายดาบโล่อะไรแบบนี้อีกแล้ว ทีนี้คำถามคือแล้วเราจะเพิ่มความเก่งให้ตัวละครได้อย่างไรใช่ไหมครับ ดูด้านล่างได้เลยนะครับ มีหลายเมนูมาก เอาอันนี้ก่อนละกันตัวละคร ในหน้าจอตัวละครเนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงพวกอาวุธได้นะครับ ก็แล้วแต่ว่าท่านผู้ชมอยากจะใช้อันไหนเป็นหลักเนาะผมก็ชอบดาบยาวไง ก็เลยเลือกดาบยาวขึ้นมานะครับ แล้วมันจะมีคำสั่งลงตีเหล็กด้วย อันนี้คือการอัปเกรดนั่นเองนะครับ ก็ถ้าเกิดมีไอเทมก็สามารถกดอัปเกรดสูงสุดไปได้เลย แล้วไอเทมพวกนี้หาจากไหนใช่ไหมครับท่านผู้ชมสามารถแตะเข้าไปดูได้เลยนะครับเขาจะมีบอกเลยว่า drop จาก dungeon กดตัวนี้เลยก็ได้ แล้วเดี๋ยวเขาจะไปที่ dungeon ให้เลยอัตโนมัติ นอกจากอาวุธแล้วอย่าลืมใส่หมวกกับเครื่องป้องกันด้วยนะครับ แล้วคำถามต่อมาเลยคือ เราจะหาอุปกรณ์ใหม่จากไหนใช่ไหมครับ คือเกมนี้เนี่ยเราจะต้องทำการตีบวกอุปกรณ์ไปจนตันก่อน และเดี๋ยวเราก็จะได้รับอุปกรณ์ใหม่ๆเพิ่มเติมมานั่นเองครับ ส่วนต่อมาจะเป็น skill นะครับท่านผู้ชมจะสามารถติดตั้งไปได้ทั้งหมด 4 skill ด้วยกันเนาะมันจะมีทั้งหมด 4 สายด้วยนะครับ สายแรกนี่คือสนับสนุนนั่นเองนะครับ ก็จะเป็น skill พวกสนับสนุนแหละ อย่างเช่น เพิ่มพลังโจมตี heal หรือว่าฟื้นฟูพลังชีวิต เพิ่มความเร็วในการโจมตีอะไรแบบนี้ครับ ก็คือเป็นสายสนับสนุนที่เราสามารถเลือกใช้ได้ไม่ว่าเราจะถืออาวุธอะไรก็ตาม ทีนี้อีก 3 อันเนี่ยมันอยู่ที่อาวุธที่ท่านผู้ชมถือนั่นเองนะครับจำได้ใช่ไหมว่าผมบอกว่าผมชอบดาบยาวเลยใช้ดาบยาว ดาบยาวเนี่ยมันเป็นสีแดงนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะใช้ skill ได้เฉพาะแค่สีแดงเท่านั้น แล้ว skill เหล่านี้ก็สามารถตีบวกได้ด้วยนะครับ แต่ท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องสะสมจิ๊กซอว์ของมันให้ครบก่อนนะครับ ถึงจะตีบวกได้นะครับ พวกนี้เราจะได้ตามอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ คือตัวละครเราสู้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 ไปมันฟาร์มให้ใช่ไหมก็จะมีโอกาสได้ของอะไรพวกนี้มาด้วยนะครับ ทีนี้คำถามสืบเนื่องมาเลยก็คือว่า แล้ว skill ใหม่ๆหามาได้ไงใช่ไหมครับท่านผู้ชมจะต้องมาที่นี่ครับคำสั่งเพิ่มพลัง คือเพิ่มพลังมันคือการอัปเกรดนั่นแหละครับ และก็จะต้องจำไว้ด้วยว่าตัวเองเล่นสายไหน ผมเล่นสายดาบยาวเป็นสีแดงใช่ไหมผมก็ต้องอัปเกรด skill นี้เพื่อเพิ่มพลังโจมตี และเมื่อเลเวลถึงตามที่กำหนดเช่น 200 250 อะไรแบบนี้มันก็จะได้รับ skill ใหม่ๆมาให้เราใช้งานนั่นเองนะครับ นอกจากนี้ด้านล่างยังมีความเชี่ยวชาญด้วยนะครับ พวกนี้ก็จะเพิ่ม status ให้กับเราได้เป็นจำนวนมากเลยนะครับ แต่ว่าจะต้องใช้เม็ดม่วงๆแบบนี้ ซึ่งก็ได้จากการฟาร์มเนี่ยแหละครับ เห็นไหมตัวละครมันฟาร์มให้เราเราก็ได้มาตลอดอยู่แล้วครับ ช่วงแรกผมก็แนะนำให้เพิ่มพลังโจมตีไปนั่นแหละ จนกว่าท่านผู้ชมจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราสู้ไม่ไหวแล้วศัตรูมันตีแรงเราฟื้นเลือดไม่ทันไปด่านต่อไปไม่ได้ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยแน่นอนว่าท่านผู้ชมก็จะต้องเริ่มอัพ status อย่างอื่นเช่นฝึกฝนเกราะหนักหรือว่าพลังชีวิตคุณภาพ ส่วนอีกอันนึงก็คือ skin เนี่ยเราจะได้รับจากการเปิดกระชับปองนะครับและเราก็สามารถเลือกสวมใส่ได้ด้วยแต่จะไม่ใส่ก็ได้นะเพราะว่าเกมนี้เราจะได้รับโบนัส skin สะสมทันทีเลยครับคือไม่ได้มี status ติดอยู่ที่อุปกรณ์แต่มันจะดูว่าท่านผู้ชมเนี่ยมีอะไรบ้างมันจะบวกให้เลยทันทีอัตโนมัติ โอเคคราวนี้เดี๋ยวเราไปเปิดกระชับปองกันดีกว่าด้วยคำสั่ง summon ตอนนี้จะมีทั้งหมด2ตู้ด้วยกันนะครับก็แล้วแต่ความชอบกันละกันงั้นเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยก็แล้วกันนะครับว่าจะได้อะไรกับเขาบ้างนะครับใจจริงก็อยากได้สีทองอยู่นะ โอเคอันแรกนี่ดูไม่ออกเลยน่าจะสีม่วงเนาะ อันนี้เป็นค้อนอันนี้ก็เป็นค้อน ค้อนอีกแยะ อันนี้ดาบโล่ สนับมือ ดาบใหญ่ ค้อนยักษ์ ดาบยาวโอ้มีดาบยาวสักทีครับผมส่วน costume ที่เรามีอยู่แล้วนะครับมันจะเปลี่ยนเป็นผลึกสีแดงๆแบบนี้ครับซึ่งเดี๋ยวเราเอาไปแลกของได้อีกทีนึงครับเดี๋ยวค่อยพาไปดูกันแล้วกันเนาะเดี๋ยวเปิดต่อสัก 2-3 รอบกันแล้วกันรอบนี้ skip ไปเลยกันแล้วกันเนาะ ดูซิว่าจะได้สีทองกับเขาบ้างไหมมาเฮ้ย ได้สีทองจริงๆด้วย1อันนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นอะไรเนี่ยโอ้โหลูกตุ้มน่าเสียดายครับไม่ใช่ดาบยาวอยากได้ดาบยาวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ หมับเขาให้โอ้โหไม่มีแม้กระทั่งสีม่วงเลยครับรอบนี้ไม่เป็นไรเปิดใหม่เปิดใหม่ หมับเขาให้โอ้โหไม่มีสีม่วงอีกแล้วครับผม อยากได้สีทองเนี่ยสีม่วงยังไม่ได้เลย หมับเขาให้เอ้ย สีทองมาครับเป็นชุดครับผมชุดอาคุมะ มันก็คือชุดนี้นั่นแหละเนาะได้ defense มาบวก25แล้วครับขาดหมวกครับถ้าเกิดได้หมวกอาคุมะมาด้วยได้ max HP เพิ่มไปอีก 25% เลยนะเพชรยังเหลือก็เอาอีกสักหน่อยก็แล้วกันมาดูซิรอบนี้ได้ไหม หมับเข้าให้โอ้โหไม่มีครับแต่ว่ามีสีม่วง2อันนะก็โอเคครับดีกว่าที่เปิดก่อนหน้านี้นะฮะที่สีม่วงนานๆจะโผล่ที หมับรอบนี้เอ้ยได้สีทอง2อันเลยแล้วผมก็เพิ่งรู้ว่าเอ้าผมได้ไปก่อนหน้านี้แล้วเหรอเนี่ยโอ้โหโชคดีมากเลยนะได้สีทอง2อันนี้คือโชคดีมากๆสำหรับ rate กาชาปองของเกมนี้นะครับระดับตำนานหรือว่าสีทองเนี่ยอยู่ที่ 2% นะครับแล้วก็ระดับโบราณหรือสีม่วงอยู่ที่ 5% ครับก็ถือว่าโอเค พอเราได้ skin ใหม่มาแล้วก็อย่าลืมไปเช็คดูนะครับเผื่อมันเป็นของที่เราอยากจะติดตั้งนะครับลองดูแล้วกันอ๋อ แต่ว่าอันนี้เป็นตัวผู้หญิงไงอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเนาะผมก็ใส่เป็นหมวกผู้ชายเหมือนเดิมกันแล้วกัน ส่วนไอเทมที่เราได้มาจากการเปิดกระชับปองซ้ำนะครับท่านผู้ชมไปแลกได้ที่ร้านค้านะครับแล้วก็มาที่เศษปีศาจนะครับนี่แหละครับเราสามารถเอาแต้มกระชับปองมาทำการแลกเปลี่ยนได้จะเห็นว่ามีทั้งการแลกพวกไอเทมที่กดปุ๊บได้ปั๊บเลยส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นชิ้นส่วนของ skill นั่นเองนะครับก็สามารถแลกรับได้ที่นี่เหมือนกัน ได้ costume มาใหม่ก็ใส่ซะหน่อยก็แล้วกันนะครับทั้งหมวกทั้งเกราะเลยครับดูดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับผมโอ้โหอย่างเท่อย่างเท่เอาล่ะทีนี้ผมจะบอกว่าไอ้ที่เราเปิดกระชับปองมาเมื่อกี้มันจะได้เศษสีแดงๆมาด้วยใช่ไหมครับเราสามารถไปแลกได้ที่ร้านค้านะ แล้วก็เลื่อนลงมาดูด้านล่างอุ้ยเดี๋ยวผมลืมพูดไปไอ้สีแดงๆเนี่ยมันมีแจกฟรีด้วยวันละ3ครั้งนะครับอย่าลืมมากดรับด้วยนะครับนี่เห็นไหมและก็ท่านผู้ชมจะสามารถกดรับได้อีกทุกๆ3ชั่วโมงนะครับก็อย่าลืมมากดรับด้วยกันละกันเนาะแล้วทีนี้ไอ้เศษปีศาจเนี่ยเอามาแลกที่ด้านล่างตรงนี้นะเห็นไหมเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีเศษปีศาจเยอะๆก็เอามาแลก costume หรือว่าพวก skill ต่างๆได้ที่นี่เลย ส่วนเสริมอื่นๆของเกมนี้จะอยู่ด้านซ้ายบนนะครับก็คือคำสั่งพยากรณ์นั่นเองนะครับแต่ว่าผมไม่มีตั๋วไม่เป็นไรเดี๋ยวขอดูโฆษณาแป๊บ พอเราดูโฆษณาเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะมีการพยากรณ์ออกมานะครับว่าเราจะได้รับ buff โบนัสอะไรนั่นเองครับผมซึ่งเราสามารถที่จะดูได้ที่ตรงนี้เห็นไหมครับการทำงานนะนี่ไงเมื่อกี้ผมได้เป็นพลังโจมตีมานะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมมีตั๋วอีกก็มาจั่วการ์ดใหม่ได้นะครับซึ่งมันก็จะได้รับ status เพิ่มเติมก็แล้วแต่ดวงอะเนาะว่าจะได้อะไร ส่วนต่อมาข้างๆกันเลยก็คือกิจกรรมนั่นเองครับช่วงนี้ก็จะมีพวกกิจกรรมประจำวันให้เราทำครับถ้าเกิดทำได้ปั๊บก็มารับของรางวัลอันนี้นะครับซึ่งเอาไปแลกเปลี่ยนได้ที่ร้านค้าเช่นกันครับซึ่งในนี้เขาจะมีของให้เราแลกเต็มเลยนะครับก็แนะนำว่าอันไหนแพงๆแลกอันนั้นไว้ก่อนกันแล้วกันนะครับแล้วของที่เราแลกมาเนี่ยจะไปเปิดได้ที่เมนูด้านซ้ายล่างนะครับที่เป็นขีด3ขีดนะครับแล้วก็เข้าไปที่เก็บของนะครับเนี่ยมันจะมีพวกกล่องพวกอะไรพวกเนี้ยนะครับลองกดใช้ดูกันแล้วกันเนาะ เอาละก่อนจากลากันไปมาดูการตั้งค่ากันดีกว่านะครับที่ขีด3ขีดนะครับจะเห็นรูปฟันเฟืองตรงนี้เห็นไหมในนี้จะมีเรื่องของการตั้งค่าเสียงนะครับมีการตั้งค่าภาษาด้วยนะถ้าเกิดใครไม่ใช่ภาษาไทยเนี่ยก็อย่าลืมมาเปลี่ยนเป็นภาษาไทยด้วยกันละกันเนาะส่วนเรื่องของการตั้งค่ากราฟิกจะอยู่ด้านบนนี้นะครับก็มีทั้งการปรับคุณภาพกราฟิกนะครับสูงกลางต่ำเนาะมี frame rate ให้ปรับด้วยความเสียหายถ้ารำคาญก็ปิดได้รวมไปถึงเอฟเฟกต์หน้าจอสั่นคือบางคนอาจจะเป็น motion sickness เนาะถ้าเกิดว่าจอสั่นเนี่ยอาจจะเวียนหัวได้ และนอกจากนี้นะครับผมยังมี item code มาฝากด้วยนะให้คลิกที่คำสั่งข้อมูลนะครับด้านล่างจะมีคำสั่งใช้โค้ดอยู่ใช่ไหมครับพิมพ์เข้าไปเลยครับว่า Bluejova นะครับแบบนี้เลยครับผมกดยืนยันครับแล้วเราก็จะได้รับไอเทมมานั่นเองครับไหนแอบไปดูหน่อยซิว่าทีมงานเขาจัดไอเทมอะไรให้กับพวกเราไปดูที่ตู้จดหมายเลยนะครับนี่ของขวัญจากคูปองอุ้ยได้ตั๋วเปิดกระชับปอง10ใบเลยนะและผมจะบอกว่าได้แค่ 1,000 คนแรกเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่ามาช้าก็คือไม่ได้และไม่ทันและโค้ดนี้ก็จะใช้ได้ถึงวันที่ 31 มีนาคมเท่านั้นนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเกม Evil Soul ใครที่สนใจเกมแนว Idle นะฮะที่จะต้องใช้ชั้นเชิงในการจัดทีมนิดหน่อยแล้วก็เกมนี้ก็ตอบโจทย์อยู่เหมือนกันนะครับและเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเผื่อใครอยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสารก่อนใครหรือว่าอยากได้ไอเทมเพิ่มเติมแล้วก็ลองไปดูได้ที่แฟนเพจของเกมนะครับแล้วก็เขามี Discord ด้วยนะครับเผื่อใครมีปัญหาหรือว่าอยากจะพูดคุยให้คำแนะนำแล้วก็สามารถที่จะเข้ามาคุยกันที่นี่ได้เลยครับและมันมีฟอรัมที่เป็นภาษาไทยด้วยนะไม่ต้องกลัวว่าจะอ่านไม่ออก